ไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวความสัมพันธ์นะคะระหว่างกันนภัทรกับฐิสา วริฏฐิสากันค่ะคุณผู้ชมคะโดยก็แหละนะคะเป็นที่ทราบกันดีนะคะในหมู่มวล FC แฟนคลับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่แฟนคลับหลายต่อหลายคนต่างก็มีการลุ้นหนังมากแหละว่าเอ๊ะจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะคะที่ทั้งสองคนจะกลับมา return ความรักกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งนะคะทุกๆ ครั้งเวลาที่มีโมเมนต์นะคะของกันกับฐิสาออกมาทีไรในโลกโซเชียลเนี่ยก็แตกแตนสุดๆนะคะในเรื่องของการคอมเมนต์จากแฟนคลับคุณผู้ชมและล่าสุดนี้เลยนะคะเมื่อไม่นานมานี้กันนภัทรเนี่ยก็ไปออกงานอีเวนต์งานงานหนึ่งนี่แหละคุณผู้ชมพร้อมกันนี้นะคะกันนภัทรก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะถึงเรื่องความสัมพันธ์กับฐิสา วริฏฐิสาด้วยเหมือนกันเพราะว่าก็มีบางช่วงบางตอนของการสัมภาษณ์นะคะที่ทางด้านของพี่ๆสื่อมวลชนได้มีการถามหนุ่มกันนภัทรค่ะคุณผู้ชมว่านะคะสถานะความสัมพันธ์ของเจ้าตัวนะคะกับฐิสา วริฏฐิสาเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็คือว่าเป็นยังไงบ้างนะคะพัฒนาจากตอนนู้นไหมซึ่งกันนภัทรเองนะคะก็โอ้โหคุณผู้ชมบอกว่าเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ยิ้มนิ่งๆนะคะเพื่อนกันและก็มีการถามต่อแล้วว่าเพื่อนหรอหนุ่มกันก็บอกนะคะว่าเพื่อนกันก็มีภาพยนตร์ด้วยนะครับเรื่องกิ่งแก้วของพ่อเอกชัยศรีวิชัยนะคะซึ่งถ่ายทำเกือบเสร็จแล้วก็คิดว่าต้นปีหน้าได้ชมกันแล้วก็จะมีซิงเกิลนะคะตอนนี้ก็กำลังทำเพลงอยู่ด้วยแต่ก็ไม่วายนะคะพี่ๆนักข่าวก็ได้มีการถามต่อด้วยอ่ะคุณผู้ชมบอกนะคะว่าอย่างหลายๆคนเนี่ยก็ลุ้นว่ากับฐิสายังมีโอกาสอยู่ไหมนะคะกันก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยคือ happy ที่สถานะแบบนี้ครับคือความเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้มากกว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้คุยกันมากเท่าไหร่นะคะต่างคนต่างก็ทำงานแต่ว่านานๆทีนะคะกลุ่มเพื่อนกลุ่มใหญ่ๆเขานัดกันก็จะส่งไปถามว่าว่างไหมอะไรอย่างนี้เท่านั้นเองนะคะซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่กันนภัทรได้ตอบค่ะเกี่ยวกับสถานะความสัมพันธ์ล่าสุดกับฐิสา วริฏฐิสาคุณผู้ชมค่ะก็คือทั้งสองคนเนี่ยยังเหมือนเดิมนะคะคือเป็นเพื่อนกันค่ะและนอกเหนือจากนี้นะคะทางด้านของนักข่าวเองนะคะพี่ๆสื่อมวลชนก็ถามต่อในเรื่องของการแพลนแต่งงานนะคะว่าเมื่อไหร่หนุ่มกันก็บอกนะคะว่าอีก5ปีอันนี้เตรียมไว้นะคะอีก5ปีผมเนี่ยก็จะ40แล้วนะแสดงว่าเราเนี่ยอยากมีครอบครัวนะคะก่อนอายุ40หนุ่มกันก็บอกนะคะว่าก็อยากแหละคือผมเนี่ยเป็นคนนะคะที่ชอบความเป็นครอบครัวใหญ่เวลากลับสุพรรณนะคะหรือว่าเวลารวมญาติๆหรือปาร์ตี้ผมเป็นคนขี้เหงาพอมาอยู่คนเดียวก็ happy อีกแบบนึงแต่ถามว่าเมื่อก่อนตั้งปณิธานเลยว่าถ้าเราโสดเราไม่แต่งงานเราอยู่ไม่ได้แน่นอนแต่พอทุกวันนี้พอมันโตขึ้นมันก็ต้องอยู่ตามความเป็นจริงมันก็เลยเข้าใจนะคะว่ามันเนี่ยอาจจะต้องแล้วแต่บุญวาสนามันคงไปบังคับหรือว่าไปกำหนดกฎเกณฑ์ให้ได้ว่าเราต้องมีคู่เราต้องแต่งงานนะคะหรือไปกดดันตัวเองให้เราเครียดไม่ได้ นี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของกันนภัทรนะคะ ได้เผยเอาไว้คุณผู้ชม พร้อมกับบอกด้วยนะคะ ว่าแล้วเราเนี่ยอยากมีคนดูแลไหมกันก็บอกนะคะว่าอยาก แล้วตอนนี้เนี่ยมีหรือยังหนุ่มกันก็ปฏิเสธนะคะว่าไม่มีถามว่าเหงาไหมเจ้าตัวก็บอกนะคะว่า 5 ปีนะที่ผมเนี่ยอยากจะเต็มที่กับมันก่อนจะไป 40 แล้ว ผมคิดว่าพอหลัง 40 ของผมมันคงจะเป็นช่วงที่อาจจะกินบุญเก่าแล้วอาจจะไม่ได้ทำผลงานใดๆมากขึ้นเท่าตอนนี้ ก็เลยอยากเต็มที่กับเขาก่อนก็เลยไม่รู้สึกเหงา คือตื่นมาอยากจะไปประชุมเพลง อยากไปทำนู่นทำนี่ ก็เลย active มากๆนะคะอ่ะคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าแหละมาลุ้นกันนะคะ ที่เจ้าตัว plan ว่าอีกอนาคตข้างหน้า 5 ปีเนี่ยอยากจะแต่งงานนะคะ พวกเราที่เป็น FC แฟนคลับก็ต้องมารอรุ้นรอติดตามแหละว่าเจ้าสาวของกันนภัทรจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรอะคุณผู้ชมคะ